ททุลวิกกีฬิตฉันท์ 19 จอมทัพมคธราชทยาทพยุหกี ทาสู่วิสาลีนคร โดยทางอันพระทวารเปิดนรนิกร ไปรอจะต่อรอนอะไร เบื้องนั้นท่าน คุรุวัสสกาทิตก็ไป นำทัพชเนกไทยมคธ เข้าปราบลิจฉวีขัดรัฐชนบท สู่เงื้อมพระหัตถ์หมดและโดย ไปพักต้องจะกะเกณฑ์นิกาย พหโรย แรงเปลืองระดมโปรยประยุทธ์ ราบคาบเสร็จเสด็จลุราชคฤหอุดมเขตบุเรศดุจณเดิม